ลัคนาราศีกรกฎสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้มีโชคลาภและเงินมากที่สุดในปีนี้ ต้องทำเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกตเทวานะครับ และเดือนนี้เป็นเดือนวันแม่นะครับ ก็เลยมี background ครับเป็นภาพผู้หญิงนะครับ EP นี้ครับเป็นคิวของคนเมื่อนำวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับไปผูกดวงลัคนาสถิตกรกฎจะแม่นมากครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้เกิดในช่วงราศีกรกฎมาฟังได้ดีเช่นเดียวกันครับ แล้วก็แนะนำเลยนะครับให้กดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาตรงนี้นะครับ กดกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้นะครับ เพราะอาจารย์จะอัปเดตนะครับ คำทำนายล่วงหน้าครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนได้เลยนะครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ เหมือนตอนนี้ครับจะรวยแล้วต้องทำยังไงเนี่ยไปฟังก่อนก็จะรวยก่อนได้เลยนะครับ และนี่ครับคือดวงดาวของเดือนสิงหาคมจะเห็นว่ามีดาวสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับ เป็นภพการเงินนะครับของชาวลัคนากรกฎเลยก็ว่าได้นะครับ อังคารพุธศุกร์อาทิตย์เกตนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้ววันที่ 23 สิงหาครับดาวพุธก็จะย้ายออกนะครับตรงนี้ แสดงว่าเป็น เดือนที่เขาเรียกว่าเงินทับตัวครับ รวยสุดในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับ ลงมือทำให้เต็มที่ทำให้มากที่สุดครับ อย่าช้าอย่ารีรอครับ เพราะตอนนี้ที่ฟังอยู่นะครับ ดาวอาทิตย์ดาวการเงินครับ ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงทับลัคนากรกฎอยู่แล้ว เงินทับตัวแล้วเงินมาหาแล้วนะ เพราะนั้นก็ ลุยทำได้เลยนะครับ และพอวันที่ 17 สิงหาคมครับ ดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนเองครับ จะได้เงินมาอีกเป็นกอบเป็นกำเห็นไหมครับ เพราะนั้น ตั้งแต่วันที่ฟังนี้เลยนะ ไปจนถึงนู่นเลยครับ สิงหาคมทั้งเดือนเนี่ย ถ้าตั้งใจทำมาหากินนะครับ ไม่งอมืองอเท้านะครับ ไม่รอโอกาส ทำได้แน่นอนครับ ได้เงินแน่นอน แต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่บอกว่าจะมีโชคลาภปังมากนะครับ เจรจาพารวยนั่นก็มาจากตอนนี้นะครับ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนภพลาภะครับ ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะเสี่ยงโชค หรือทำอะไรก็มีมุมที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นครับ แล้วก็ต้องรู้กันเลยนะว่าดาวศุกร์อยู่ถึงวันที่ 14 สิงหาครับ เพราะฉะนั้นถ้ากลางเดือนไปแล้วโชคลาภจะเบาลงนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ฟังคลิปเนี่ยให้เร่งมือลงมือทำได้เลยนะครับ ตามที่ใจเราต้องการครับจะสำเร็จ และดาวพุธเห็นไหมครับ เจรจาพารวย อันนี้ชัดเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาครับ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินครับ ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและราชาโชคครับ โอ้โห ได้2ตำแหน่งแบบนี้นะ ถ้าตั้งใจขยันนะ โอ้โห ได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนครับตรงนี้ เพราะนั้นมันรู้ตามนี้แล้วนะครับ ก็ลุยได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอโอกาส ไม่ต้องรอฟ้าดินนะครับ ถึงแม้จะมีโควิดมานะ แต่ขอให้คิด ขอให้มองอะไรให้มันแตกต่าง ทำแบบ New Normal ครับ จะประสบความสำเร็จแน่นอนครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องงานกันบ้างครับ ต้องทำเช่นไร แน่นอนครับ เมื่อมีดาว เขาเรียกว่าดาวอาทิตย์นะครับ เป็นมหาจักรเนี่ยนะ แสดงว่ามหาจักรเนี่ยมันแปลว่าเราต้องโลดโผนต้องประยุกต์ต้องแอพพลายครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราจะได้ทำในช่วงนี้นะ ก็ต้องต่อยอดหน่อยนะครับ จากสิ่งที่ได้มาเนี่ยจะดีนะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เข้าไปจับในงานด้วยนะครับ จะรุ่ง นะ และที่สำคัญครับ ตอนนี้นะครับที่ฟังอยู่เนี่ย ดาวอังคารดาวการงานเราไปลอยอยู่ในเรือนการเงินและลอยทั้งเดือนเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำมากได้มากทำมากก็ได้เงินมากทำน้อยก็ได้เงินน้อยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขยันสู้ลุยครับ ทำงานประจำไปเลยนะ แล้วจะรวยนะครับ บอกได้เลย ต่อมาถ้าเป็นคนทำธุรกิจล่ะครับ แน่นอนครับ เมื่อดาวเป็นมหาจักรขนาดนี้นะครับ ก็ต้องโลดโผนฝ่าฟัน เดินทาง เจรจา ติดต่อ ขยัน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสบความสำเร็จครับ นะอันนี้จะชัดมาก และมีมุมนะครับที่จะได้ไปติดต่อกับคนระดับสูง ระดับเจ้าของ ระดับผู้บริหาร ระดับ CEO นะครับ แล้วไปในตอนกลางวันได้เลย หรือถ้าไปไม่ได้ก็ติดต่อเขาทางโลกออนไลน์ได้ เช่นเดียวกันครับ นะครับ ถึงแม้ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังพักองศาทั้งเดือนเนี่ย แต่ก็สังเกตดีๆเห็นไหมครับ ว่าดาวอังคารอาทิตย์พุธศุกร์เกตอะไรก็ไปเล็งกับดาวพฤหัส อย่างน้อยก็ต้องได้รับกระแสบ้างอิทธิพลบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นขอแค่เราตั้งใจมุ่งมั่นทำให้เต็มที่ครับ เราก็ต้องได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเมื่อรู้ตรงนี้คนทำธุรกิจก็ ลุยให้เต็มที่ครับ รับรองครับมีได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับ ได้เงินเยอะสุดในปีนี้แล้วนะครับ ส่วนรายได้ครับนี่ครับที่ผมบอกว่ามาจากไหนบ้างว่าทำไมมันเยอะจังนะครับ การงานเนี่ยครับดาวอังคารนะ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขครับทำได้เลยเทพเทวาดาวเกตอีกไปลอยอยู่ในเรือนการเงินครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้โชคให้ลาภสนับสนุนเชื่อในเซนส์ตัวเองได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราได้ตังค์ครับ แล้วก็ปากการเจรจาก็ดาวพุธเห็นไหมครับ มาตั้งแต่วันที่5เลยครับอยู่ไปถึง23นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่นานนะไม่ได้อยู่ทั้งเดือน เพราะฉะนั้นต้องรีบทำนะครับการพูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายแชทออนไลน์ไลฟ์สดโซเชียลเนี่ยเน้นย้ำเลยครับขอให้ทำเลยครับจะได้เงินได้ทองไปกอบเป็นกำนะครับบัญชีตัวเลขทำไปเลย นะ และดาวอังคารเนี่ยยังหมายถึง ปุตตะเนี่ยปุตตะคือลูกบริวารอีกไหมครับโอ้โห เพราะนั้นก็ให้เขาทำงานให้เต็มที่เลยครับจะได้เงินเยอะครับ ออนไลน์เห็นไหมราหู ตัวแทนเรื่องออนไลน์ก็อยู่ในภพลาภะลาภะก็อยู่กับดุมพระเห็นไหมครับอยู่กับดุมพระถึงวันที่14สิงหาครับเพราะฉะนั้นต้องรีบทำเลยนะเรียกว่าตั้งแต่ที่ฟังอยู่ไปถึงกลางเดือนจะดีมากนะเพราะฉะนั้นต้องให้ไวเลยนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ที่สำคัญคือต่างประเทศ ก็ยังดีอยู่นะก็เห็นไหมครับว่าสถานการณ์บ้านเราช่วงนี้มันหนักมากถูกไหมครับแต่ถ้าใครทำมาหากินจะติดต่อต่างชาติต่างประเทศต่างประเทศเขาเริ่มดีแล้วถูกไหมครับเราก็จะได้มุมอะไรดีๆตามนี้ด้วยเหมือนถ้าใครทำ YouTube ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะ YouTube เนี่ย ก็ยังให้เงินให้ทองเราอยู่นะครับตรงนี้เห็นไหมเพราะนั้นใครที่ทำเกี่ยวกับ ต่างประเทศครับจะรุ่งครับ นะแล้วก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เดินทางครับเนี่ยอันนี้ชัดมาก เพราะเราจะต้องเดินทางบ่อยนะเพราะดาวอาทิตย์มันทับตัวเราจะร้อนอยู่ไม่ได้ครับเลยต้องเดินทางเพราะนั้นถ้าทำตามนี้นะ5อย่าง6อย่าง7อย่างที่บอกเนี่ย รับรองครับได้เงินแน่นอนครับผม ดีใจด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้างครับ คนโสดก็มีมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเรียกว่ามาทับดวงชะตามานำหน้าดวงชะตานะแล้ววันที่14สิงหาเขาเรียกศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมก็จะเนื้อหอมพอสมควรแต่ก็อย่าใจร้อนอย่ารีบนะศึกษากันไปถ้ารีบร้อนโดนเทแน่นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ย ยังเล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาทนะครับในเรื่องความรักอยู่นะเพราะนั้นก็ค่อยๆดูแลกันไปหรือจะเจอคนที่มีตำหนิ เช่นต่างชาติ คนเคยแต่งงานมาก่อนเป็นม่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ คนลูกกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยครับมาชอบเราเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้กันไปนะครับส่วนคนมีคู่แฟนอาจจะเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายนะครับเพราะดาวแฟนเดินถอยหลังพักองศาครับเบื่อเซ็งๆเราต้องดูแลเขาอย่างมากเลยนะจังหวะนี้ดาวการเงินเราดีดาว ค่อนข้างดีในตัวเราเนี่ยเราก็เอาสิ่งที่ดีตรงนี้ไปช่วยเหลือแฟนได้นะครับก็ให้ประคับประคองเข้าอกเข้าใจกันค่อยๆพูดค่อยจากันนะเพราะว่าดาวพุธกับอังคารอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นคู่วิวาทะเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ย เขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการพูดไม่ใจร้อนเกินไปนะครับก็จะไม่มีปัญหาครับก็จะผ่านได้แต่ถ้าใครอารมณ์ร้อนแรงไม่พอใจ เหวี่ยงกันบ่อยๆมีเกณฑ์เลิกลานะครับอันนี้ก็ต้องบอกนะเพราะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ให้ประคับประคองนะครับ ส่วนสุขภาพครับ ก็เนื่องจากยังมีดาวพฤหัสนะครับ เป็นมรณะในเรือนเราเพราะนั้นก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอย่างเล็กๆน้อยๆโรคเก่าบ้างนะครับแต่ที่แน่จะมีมุมเดินทางไกลครับบ่อยแล้วจะเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูแลสุขภาพด้านนี้ด้วยนะครับพักผ่อนน้อยแนะนำทำบุญเยอะๆเลยครับหนุนนำทำให้รวยเลยครับเพราะอยู่ดาวเกตอยู่ในเรือนการเงินนะครับตรงนี้แถมดาวอังคารอีกครับกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารครับอยู่ในเรือนการเงินอีกทั้งเดือนเลยนะเพราะนั้นขยันจะรุ่งก็เหมือนกับว่าช่วงนี้จะมีอะไรให้ทำเยอะพอมีอะไรให้ทำเยอะมันก็พักผ่อนน้อยลงก็สุขภาพก็เลยทรุดโทรมได้บ้างแต่ภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเด่นครับ นะเด่นตั้งแต่ที่ฟังอยู่เลยนะแล้วก็ไปจนถึงวันที่14สิงหาคมครับเพราะฉะนั้นต้องลุยเลยนะ ได้จากการเจรจาก็ได้นะเช่นเจรจาค้าขายดีช่วงนี้พูดอะไรแล้วมันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะใครเป็นเซลล์เป็นอาจารย์ ทำงานฝ่ายการสื่อสารเนี่ยครับลุยเต็มที่เลยนะครับ ฝันแม่นก็ได้เห็นไหมได้อีกนะซื้อตอนกลางวันยิ่งดีนะเพราะดาวอาทิตย์คือ พระอาทิตย์นะครับแสงสว่างอยู่แล้วนะครับ จะซื้อที่ทำงานก็ได้เพราะดาวโชคลาภไปทำมุมกับดาวที่ทำงานด้วยนะครับ เลขก็เลขตัวเราได้เลยนะวันเกิดเราอายุเรา อะไรแบบนี้นะลูกบอกพาลูกไปซื้อได้นะครับนะอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับต้องบอก ส่วนเรื่องครอบครัวก็ดีขึ้นนะเพราะดาวศุกร์พันธุไปอยู่เขาเรียกอะไรกระดุมพระ นะเรียกว่าเลขบ้านเลขรถออกได้อีกนะครับตรงนี้หรือคุยกันบ่อยๆกับที่บ้านนะครับ จะมีลู่ทางการเงินให้เราได้นะต้องรีบคุยด้วยนะเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์จะเป็นนิดเสื่อมอ่อนกำลังเนี่ยวันที่14ไปแล้วกลางเดือนไปแล้วมาโชคลาภก็จะเบาลง ครอบครัวก็จะเบาลงไปด้วยหรือมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้นครับในช่วง เรียกว่าปลายเดือนไปแล้วนะครับ ต่อมาครับลูกบริวารครับ จะดีขึ้นครับเพราะดาวปุตตะบริวารไปอยู่เรือนการเงินทั้งเดือนเลยครับถึงแม้จะเจอดาวอาทิตย์ดาวพุธขัดแย้งอะไรกันบ้างนะพูดไม่เข้าหูกันบ้างก็ไม่ต้องไปถือสาหาความให้ทำงานไปเรื่อยนะครับจะดีมากนะครับตรงนี้ นะก็เรียกว่า บุตรบริวารพารวยได้นะครับตรงนี้ และเลขนำโชคก็ฝากไว้นะครับ3 5 7 4 1ได้เลยนะครับตรงนี้ และนี่คือ คำทำนายในแบบโหราศาสตร์สไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนนะครับ และมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากทุกท่านเลยนะครับ ภาพเฉลิมรูปดวงชะตากำเนิดครับหนุนดวงเสริมโชคลาภความเป็นสิริมงคลเป็นภาพที่ได้สวยงามครับได้รับการปลุกเสกเป็นอย่างดีมีไว้ในห้องพักก็ดีติดตัวไว้ก็ดีภาพพักหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ครับดีแน่นอนครับตรงนี้ และเป็นรูปดวงครับแต่ละ คนไม่ซ้ำกันเลยนะครับและใช้พื้นสีที่เสริมดวงเน้นการเงินเลยนะครับตรงนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วก็ทักว่าสั่งภาพดวงครับจัดส่งทางไลน์ได้เลยนะครับเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับอยากได้เป็นกรอบรูปสวยงามปริ้นกระดาษโฟโต้อย่างดีนะครับแถมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับเพียง499 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็แอดไลน์ @getewa65 ได้เลยครับแล้ว ทักมาว่าสั่งกรอบรูปดวงครับเราจะทำให้รวดเร็วนะครับรีบจัดส่งไปรษณีย์ให้ได้เลยนะครับและแน่นอนครับสั่งก่อน ได้ก่อนรวยก่อนเฮงก่อนนะครับชัดเจนเลยครับ แล้วท่านใดอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะการดูดวงแม่นๆนะครับต้องดูทั้งพื้นดวงเกิดของท่านและดาวจรนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา